E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ เรียกได้ว่านะคะเป็นอีกเพลงหนึ่งที่น่าเอ็นดูเลยแหละสำหรับเลิกกักแล้วรักก่อน มันก็มีหลากหลายเวอร์ชันค่ะว่าช่วงนี้บางทีมันก็จะเป็นช่วงที่ฮิตเวอร์ชันหนึ่งอีกช่วงหนึ่งก็จะฮิตเวอร์ชันหนึ่งแต่ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันไหนๆค่ะคุณผู้ฟังเรียกได้ว่ามันก็เป็นความบันเทิงที่เข้าถึงป่ะพี่ว่อง มันเป็นความบันเทิงที่เข้าถึงเพลงมันเข้าถึงกันง่ายป่ะ
อา ใช่ ๆ ไม่จำกัดเพศวัย
ถูกคือมันเข้าถึงได้อะแล้วมันก็ทำให้เกิดความสุขสำหรับคนฟัง
อืม
เต็มไปหมดอะความสุขมันหาได้ และอย่าลืมนะคะ ซ้อมกันไว้ แต่ถ้าคุณไปดู T-Pop ของเรา Gotcha Pop เนี่ย
ครับ
คุณต้องร้องให้ถูกเวอร์ชั่น
อะฮะ
คุณไปดูเวอร์ชันไหน คุณต้องร้องเวอร์ชันนั้น
ถูกตรอง
ถ้าคุณไปดู Gotcha Pop คุณก็ต้องร้องเวอร์ชันนี้ origi
ครับ
ถูกป่ะอย่าร้อง cover
อืม
เดี๋ยวมันจะไม่เข้ากันกับ beat ที่ต้องเต้น
<chuckles>
แต่ถ้าคุณจะไปดูโยโร
อืม
คุณได้ร้องเพลงของ The Toy แน่ๆ
ครับ
The Toy จะร้องเพลงอะไร เรายังไม่รู้เพราะเราไม่เห็นสคริปต์
อืม
แต่ที่แน่ ๆ เขาเป็นหนึ่งใน สิบสอง ที่จะไปกับ Tattoo Color Polycat Scrub เอ่อ Set Planet ปัน Dep One Off มียู Wim Lust Television Off ถูกไหมยังมีเวลานะคะคุณผู้ฟังสำหรับการซื้อบัตรนะคะ ไปหนึ่งคนหรือไปสองคน คุณผู้ฟังก็จะจอยได้หมดสนุกได้หมด แล้วมันไม่ได้ไปยากหน้าฝนแบบนี้ไปใกล้ ๆ ค่ะ เดินทางสบาย
จริง
กินข้าวได้พักได้ทำนู่นนี่ได้ลงไปแบบโอ้ยดูคอนเสิร์ตยาวๆ
อืม
อยู่ในตรงนั้นอะสบายใจตาย เพราะมันอยู่ตรงพารากอนฮอลล์นะคะคุณผู้ฟังง่ายๆค่ะ ก็ฝากเอาไว้ด้วยใครที่จะหารางวัลให้กับชีวิตของตัวเองในการไปเที่ยวไปดูคอนเสิร์ตไปตะโกนไปอะไรไปเลยนะคะ ส่วนคนอื่นๆ ที่ส่งข้อความมาว่า ผมอยากให้พี่อ้อมได้รางวัลจากรายการวิทยุบ้างจัง เขาเคยได้แล้ว
เคยได้แล้ว เคยได้แล้ว
ขอบคุณที่เป็นห่วงเขา
อืม
เขาเคยได้แล้ว เขาเคยได้ ก็ขอบคุณนะคะที่อยากให้ได้ ก็ดีค่ะ ก็อย่างที่บอกกันเนาะได้ไม่ได้ไม่ติด มีงานให้ทำมีข้าวให้กินก่อน ช่วงนี้เอ่อไม่ถึงกับร้อนเงินแต่ก็ต้องการเงินอยู่ ถูกไหมพี่กวง
ถูกต้อง
เงินร้อนไหมไม่ร้อนดีกว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ต้องร้อน
แต่เป็นของจำเป็นครับ
แต่ว่าถามว่าต้องการไหมต้องการนะคะ
อืม
โดยเฉพาะช่วงนี้เอ่อที่เขาบอกว่าฝนตกแล้วเนี่ยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวฟ้าหลังฝนจะดีเสมอ เวลาเราผ่านธุรกรรมธุรกิจอะไรที่เครียดมา ฟ้าหลังฝนมันจะดีเสมอ
อืม
บางทีมันก็ยังไม่ดีเสมอไปเลย ฟ้าหลังฝนนะท่วมเสมอก่อน
อืม
ฟ้าหลังฝนท่วมเสมอ แต่ถ้าพูดว่าท่วมเสร็จแล้วเดี๋ยวมันแห้งได้
อา ก็จริงอืม
อ่ะอันนี้จริง เพราะฉะนั้นชีวิตก็เหมือนกันนะคะ เวลาที่มันแย่ๆกับคุณผู้ฟัง มันไม่ได้บอกหรอกว่ามันจะดีได้ในทันทีทันใดนะบัดดลนั้นว่าเฮ้ยพอเราแย่ถึงจุดสูงกับดิ่งที่สุดแล้วเดี๋ยวพวกนี้มันจะขึ้น มันอาจจะแช่อยู่ตรงนั้นอีกพักหนึ่งแต่สัจธรรมคือ มันต้องขึ้นได้ค่ะคุณผู้ฟัง
อืม
มันเพียงแต่มันจะขึ้นได้ด้วยปัจจัยภายนอกหรือปัจจัยของเราก่อน
อืม
ถูกไหม
ครับ
ถ้าปัจจัยของในใจเราก่อน ภายนอกมันยังไม่ขึ้นแต่เราสงบขึ้นมันก็โอเคแล้วเดี๋ยวเราก็จะจัดแต่งปัจจัยภายนอกที่เข้ามาหาจังหวะแล้วมันก็จะทำให้หลายๆอย่างดีขึ้นได้ถูกไหมแต่บางคนปัจจัยภายนอกมันเปลี่ยนอ้าวคว้าโอกาสนี้ไว้แล้วก็ทำไปแล้วปัจจัยภายในมันก็จะดีขึ้นแล้วแต่ค่ะก็เอาเป็นว่าเอาใจช่วยสำหรับใครที่กำลังเผชิญกับอะไรอยู่นะคะเพราะว่าอากาศอื่นๆแบบเนี้ยหลายคนชอบแบบรู้สึกสบายแต่สำหรับบางคนมันอาจจะทำให้จิตใจห่อเหี่ยวก็ได้ไม่อยากเห็นคุณห่อเหี่ยวนานๆค่ะคุณผู้ฟังแต่เราห้ามไม่ได้เพราะฉะนั้นได้แต่เป็นกำลังใจให้กันนะคะขอให้คุณเจอกับวันดีๆวันนี้เราซ้อมทำงานกันอีกนิดนึงค่ะคุณผู้ฟังแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำจริง
อังคารคลุมโปง X
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มปิ้งย่างสุกี้ชาบู พันท้าย อร่อยครบ จบในขวดเดียว และไอเฮิร์บยาอมสมุนไพร บรรเทาอาการไอ ขับเสมหะ
พรุ่งนี้ค่ะคุณผู้ฟังคืนเผาผี Ghost Night ต้อนรับคุณออมนาเบลอย่างเงี้ยเหรอโอ้โหไม่รู้จะน่ากลัวขนาดไหนอย่ามาเล่าตอนฝนตกแล้วฟ้าผ่าพร้อมกันนะขอร้องอันนั้นขนหัวลุกเกินนะคะเจอกันตอนนี้ยังไม่ได้แต่ถ้าตอนนี้ก็ฟังเวอร์ชันไหนก็ได้ฟัง อี พี ไหนก็ได้ไปก่อนแต่ถ้าจะเอาสดพรุ่งนี้เท่านั้นสองทุ่มถึงสี่ทุ่มกับตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์น้ำจิ้มปิ้งย่างสุกี้ชาบูพันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้นถ้าไอต้องไอเฮิร์บยาอมสมุนไพรบรรเทาไอขับเสมหะช่วยชุ่มคอไอเมื่อไหร่ต้องไอเฮิร์บ
อังคารคลุมโปง X